เรียบร้อยครับตัวสองแต้มสองครับ อุ้ยมีไซส์มีไซส์ เช้านี้มันมานครับนี่ ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีนานานะครับวันนี้นะครับวันนี้ลองหมายข้างทางครับผมมากับรอกคู่ใจเหมือนเดิมครับรอกอาบู แล้วก็คันอาชิโน่นะครับเวท87นะครับแล้วก็ นี่ครับผม นี่ครับตัวหมายของเรานะครับ Twin Turbo ครับผมลองดูครับนานะว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ลุยนะครับ ไป วันนี้เราก็จะเลาะตีริมหญ้าแบบนี้นะครับ ตีไปเรื่อยๆเลย ลองมานี้ดูครับผม ครั้งแรกเลยครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องเอาสักตัวสองตัวกลับบ้านให้ได้ครับ เพื่อจะได้มาฝากเพื่อนๆน้าๆด้วยครับผม และระหว่างที่เรากำลังกอเพลินๆอยู่นั่นเองนะครับ ก็มีอะไรบางอย่างวิ่งออกมาจากกอหญ้าแล้วก็กัดเต็มปาก เรียบร้อยเรียบร้อยมีตัว ร้อยครับนะ อุ้ยหลุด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  โอ้หลุดครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับหนึ่งแต้มครับนะฮะ แช่น้ำไว้ก่อนนะ เมื่อกี้วัดไม่แรงเท่าไหร่ครับ เกือบนะครับมาหลุดอยู่ด้านบนเนี่ยขึ้นมาน้ำนิดเดียว วันนี้ สบายใจแล้ว รอริมๆดูครับเผื่อมีตัวครับ นี่เรารอริมๆดูครับเผื่อมีตัวครับเพื่อนๆ
และตัวที่2ก็มาแบบติดๆเลยครับ นี่
เรียบร้อยครับตัว2แต้ม2ครับ โอ้มีไซส์มีไซส์ แต้ม2มา แต้ม2มาแต้ม2มา นี่ครับ เต็มปากเลยครับตัวนี้ไม่หลุดแน่นอนนี่ กินเต็มกราม เช้าสวยๆเลยครับกับลอกอาบูครับผม นี่ครับ2แต้มครับผม นี่สวยๆเลยนะครับ หวานเจี๊ยบ หมายลกๆนะครับน้ำไม่ลึกมากนะครับ น้ำประมาณ30เซนนะครับตรงนี้นี่ครับ เช้านี้มีตัวมาฝากน้าแล้วก็เพื่อนๆแล้วครับผมยังไงก็ฝากคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนี่